ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ในแมปเก้าสิบเก้าคืนเหมือนเดิมแล้ว อุ้ยอัปเดตในอีกสี่ชั่วโมงสิบเก้านาที อู้ แต่ที่แน่ๆเรา จะ มาหาคนเล่นนี่นี่คนนี้คนนี้ เอาเหลือคนเดียว นี่ เอาละ อืม มาสามสอง คนนึงอีกสองคนอีกสองคน โอ้มีแต่ผู้หญิงออกดีกว่า เอาคน อุ้ยเอเลี่ยนเอเลี่ยน คนทำอาชีพเอเลี่ยนนั่นน่ะ เฮ้ย ปั๊บ โอเค อีกคนเดียวอีกคนเดียว โอ้มีสองคนว่ะออก นี้ นี้ก็ได้อุ้ย อยู่ด้วยขออยู่ด้วย อืม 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 ตันแล้วเด้อ ออก ไม่ทันว่ะ อืมก็ได้ สองหนึ่งไป จริงมาแล้วไม่ทัน ปั๊บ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  อืม ตันอ่ะ เดี๋ยวข้าแผนที่ก่อนเลย อืมอืม อืม ตัดมาให้ อืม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  อืม อืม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 เยี่ยม นายเก็บเลย อู้เหมือนมันหลุดแทบไม่เสร็จเลย นี่เหล็ก เราก็เจอถ้ำ เหมือนจะถ้ำจะหันมาฝั่งนี้ด้วยแฮะ อู้เจอแต่เศษเหล็ก ไปหนีก่อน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  อู้ตรงนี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 ้ มาป่าล่าไม่หยุด เปิดกล่องก่อน แป้ง วาวได้ปืน ไม่มี ฝั่งนี้ล่ะ ไม่เอาหรอก เราก็ขึ้นไปตรงนี้ เสียเราจะเจออะไร หากล่อง นี่เสร็จก้อนหมุนไปเต็มเลย ไปไปละจ้า อู้ เสร็จวิทยุ แปะ เยี่ยมได้กระสอบดี กลางคืนกำลังจะมาช่างมัน ไม่ตอบว่ะ มันก็ไต่เพียบตรงเนี้ย หนึ่ง สอง ไม่ตอบอีก ไม่ตอบ ตรงนี้ก็ตาย เหมือนบักดิ เอ้ยอืม ไม่ตอบ ช่างมันเปิดกล่องก่อนที่นั่นแน่ แต่เราหิวนะ ครับ ดูได้ได้ได้แลฟเฟิล ก็ตายต่อ กลับบ้านก่อนก็แล้วกัน นี่กระต่ายตรงนี้ อืมอืม ไม่ได้อีกโอ้ ไม่ไหว ไม่มี ตัดตรงนี้ให้ก็ได้ อืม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  อืม โอ้ กินก่อน ปั๊บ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  อัปเดตแล้ว โอเค มา แต่ง แต่ง ปั๊บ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  งับงับ งับงับ ไปเก็บ ปั๊บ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  อืมเท้าก็ตาย อ่ะปั๊บ อ่าควันดี ได้เวลาไปช่วยเด็ก แต่ก่อนจะช่วยเด็กเราต้องตัดไม้หาทำอ่านี้ก่อนนานหน่อย อืมทำไม นะลากมาไปดิ ไม่ดอก นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนไรเฟิลเลยมาดิ นี่ นี่ ไม่ดอกอีก นี่ ก่อนดีหน่อย อืมอืม อืม ได้หนึ่งมาป่ามา เตรียมทำชุดเกราะ ปั๊บ อืมเครื่องหนัง นี่มา สองสามสี่ห้า ปั๊บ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  เก็บได้อีก หนึ่งสองสามสี่ห้า ปั๊บปั๊บปั๊บ ไปเลยไป อืมอืม ปั๊บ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  หาที่ซ่อนไว้ก่อน ไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน ปั๊บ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  ที่เหลือเอาใส่ไฟไว้ ไม่ต้องเอาใส่ดีกว่า อืมมีไม้ตั้งเยอะ อืมอืมอืม อืม มีมีสี่คนเหมือนเดิมปั๊บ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 โอเคสามารถขับได้สองอัน หนึ่งสอง ปั๊บ ปั๊บ พากันหยุดให้หมดนะ ดิ ทำดิ พากันหาเท้าก็ตายแล้วมั้ง ส่วนเรา ไปตามตามสบายครับ นูนี่นี่นู เฮ้ยตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น โอเคเยี่ยม เห็นชัดขึ้นหน่อยเว้ย น้ำมันน้ำมัน น้ำมัน อุ้ยกล่องดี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  รีบเปิดก่อน อยู่ตรงนั้น ปรับได้เป็น เออ ตอนกลางคืนแล้ว เออ เร็วรีบไป วางนะ วาง ถึงแล้วเฮ้ยเราตายมาได้ นี่นะ ต้นไม้เหรอ ต้นไม้เอาแอบไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน อืม เหล็กครับ เหล็กก่อน อืม เป็นว่า สร้างอะไรมาอีก ไม่มีใครเอาชุดเกาะ อืมใครจะเอาชุดเกาะเอา ใครจะเอาชุดเกาะ ใกล้เช้าแล้วจะเนี่ย ฆ่ากระต่าย อืม อืม อืมอืม อืม ทำไมถึงเสียชีวิต อืมไปหาอาหารมาให้ก่อน กลับมาแล้ว ต้นไม้โตด้วยวะ สี่ห้า โอเค สองสามสี่ห้าโอเค อันนี้เอาอันนี้เลย ปั๊บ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  ไปตัดไม้ พากันไปช่วยเด็กแล้วนะ น่าจะใช่แหละ ไม่น่าใช่ละ ไม่น่าจะได้พากันไปช่วยเด็ก อือฮึ อือฮึ เอาไม่ตายได้ไง อือฮึ อืม อืม เอ้ย อือฮึ แปะ มาแล้วปุ๊บ แกไปเข้าไป กล่องอยู่ด้านนอกว่ะ หาเด็กคนที่สองเราเลยนะเพื่อน ปั๊บ ถังน้ำมัน เก็บ มีอาหารเพียบ เก็บไปด้วยยังดี ปั๊บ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  ปั๊บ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  งับ ปั๊บปั๊บปั๊บ สเต็กไปยังดีกว่าเลย กลับมาแล้วจ้า มาแล้ว ปั๊บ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  โอเค ไปไหนกันหมดนะ อืมอืมอืม อืมอืม อืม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  ตรงนี้เราจะเน้นไปผักหน่อย ว่าเราจะได้ทำสตูไปไวๆ ไป ส่วนต้นไม้ยังไม่รู้นะว่าจะทำยังไง อืม มีกี่อันแล้ว มีแปดอันให้ อืมเอาปลูกไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน ปั๊บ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  อืมมียี่สิบสองอันว่ะ เหล็กโคตรเยอะเลย ปั๊บ มีแต่สติ๊ก เหล็กเอาใส่ดีครับ เต็มจัง นั้นไม้ ตรงนี้อันนี้กล่องดี ยังไม่มีใครเจอกล่องทองว่ะ เราไปหาเหล็กกัน มีเช้าเลย เฮ้ยดูเด็กคนที่สองยัง น่าจะยังไม่ดูหรอก เอ้ยเอ้ย รู้เลย ตัดไม้ อืมใส่ เป็นอีโก้ ผมไม่มีไม่มีไม่มี อิลิโต หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป แคลก แคลก เอาหังหมดแล้ว อืมวันนี้โจรจะปลุกอืมใช่ นี่นะ มันมีคนออกไปแล้วอ่ะ ไปหาเหล็กก่อนเด้อ ตรงนี้เหมือนจะไม่มีใครมาเลย มาเก็บเหล็ก ปั๊บ ตรงนี้เหล็ก ปั๊บ ตัดไม้ ตัดไม้ หนึ่งสองสามสี่ห้า ไม่มีใครสร้างกับดักใช่ไหมเพราะว่าเราจะต้องไปหาเหล็ก อืมไม่ทันแล้วแหละ ไปก่อนเด้อ เราต้องหาเหล็กเยอะๆเลยนี่อ่ะ อันนี้ กอง ไหม อืม อันนี้นี่นี่ โอ้แต่ผมจะเก็บได้ ดูเนาะ ทัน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  นี่มันอยู่นี่ จึงหน่อย ใกล้ตายแล้วนะเนี่ย จะอะไรไปอีก เชื้อเพลิง จิบมันก่อนเด้อ ซักมาป่ะ ก็จะคาบเลเวลต่อไปได้ อือฮึ เดี๋ยวรีเซ็ตก่อน โอเค ปัง ปัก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  ต้องการไม้วะ งับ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  อือฮึ มีปืนอยู่เว้ย ไม่ต้องรู้แล้ว ทุกคนมีชุดเกราะหมดแล้วแฮะ ของตัวนี้เปิดไปแล้ว อืมอืม เออ อืม นี่แน่นี่แน่ อืม อืมอืมช่วยกันช่วยกันช่วยกันเออ นี่หนึ่ง มาดิ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ อัญมณี เจ็ดเหรียญ ใส่ไป กิน ปั๊บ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  ต้นไม้ตัวโตแล้วเนี่ยจะได้เมื่อไหร่จะได้ครับเนาะ อีกนานจังเลย ต้องใช้อัญมณีด้วยใช่ไหมไม่ได้ใช้ สิบเก้าแปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปช้าเร็ว แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน มันครบแล้ว ภาพต่อไป มาที่เหลือตัดออก พ่อค้ามาอีกแล้ว อืม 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 ตรงนี้ก็แล้วกัน อืมอืมอืมมีไฟฉายฟรีอืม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  อืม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 วุ้กี่ต้นเนี่ย กี่ต้นวะเนี่ย สี่ต้นว่ะ โอ้ยเป็นไปไม่ได้ว่ะ รวมกับต้นนี้ด้วยกลายเป็น เก้าต้นว่ะโคตรเยอะเลย ฮะ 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 โอเค แล้วอันนี้มาก่อนเด้อเดี๋ยวมา เดี๋ยวซักมาป่ามาก่อน ไปถึงสองขีดเลยใช่ไหม โอ้กินไม่โดน นี่มีมีแพ็คด้วย เปิดไปเลยจ้ะ มีคนเก็บไปแล้ววะ มาตัดไม้ด้วย ฮะ ข้ามาป่าตรงนั้นก็แล้วกัน มามา วิทยุ อายุมาเลยจ้ะ อุ๊ย รีบกลับรีบกลับรีบกลับ โอ้ ตอนกลางคืนแล้วไป วันที่เจ็ดเพราะว่าเราไม่ได้คาบอะไรมาเลย ตอนนี้ที่อย่างมีอย่างเดียวที่เราต้องการก็คืออะไรรู้ไหมทุกคน ต้องการหม้อ โอ้มีสองคน ต้องการหม้อตอนนี้ มาป่าเลย ฮะ นกฮูกจะมาแล้ว กบตื่นขึ้นมา โอ้ไม้ตรงนั้นเต็มเลย ใช่เราลืมเก็บนั่นแหละทุกคน อืม ปั๊บปั๊บปั๊บ ขัดใจจังเลยวะ อีกแค่เดียวก็จะได้แล้ว อย่าเพิ่งค้านะเพื่อน ไม่นะ ห้าม ห้ามเลยเด็ดขาด รีเซ็ตกระสุน เก็บไม้ ใส่ แปะ ห้า สี่สามสอง หนึ่งตอนเช้า หาเหล็กมาอีกก่อน อุ้ยในถ้ำไม่มีเหล็ก อุ้ยอันนี้จูนอ เสียดายเราไม่มีหอกวัดคน อืมอันนี้ เหล็กมา ไปแค่นี้ก็พอละ อืม อืมไม่มีเหล็กอีกว่ะ งั้นเอาเป็นว่าเราจะคาบเออันนี้ก่อน ยังไม่ต้องคาบสตู นะเพื่อน ใช่ไหม อย่าเพิ่งคาบนะอย่าเพิ่งคาบ เยี่ยม งับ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  งับ เก็บมาใส่ปั๊บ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  ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้อืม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  นั่นนั่นอืม อืม หมดแล้ว ต้นกล้ามาไว้ก่อน เงินหมดแล้ว นั่นมันแค่สองต้นเอง ไม่ไหวว่ะ โอ้ เดี๋ยวนะ โอ้เต็มพอดีเลย สิบห้า ไปไหนนะ ไปหาค่ากระต่ายไม้ก็แล้วกัน เท้ากระต่ายไม่ต้องแล้ว ใส่ไปเลย เท้ากระต่าย กลางคืนกำลังจะมา ฝนตกว่ะ ฝนตกซะด้วย หืม ทำไมมันไม่เข้าอ่ะ งับ งับ ใช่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  อีกนานไหมเนาะ โอเคผมว่าแค่นี้แหละทุกคน บ๊ายบาย